เฮ้ยกูมาถึงก่อนกูต้องได้สัมภาษณ์ก่อน
อ้าว กูก่อนเอ๋กูมาถึงก่อน
เฮ้ยไม่ได้กูมาถึงก่อนมึงอีก
กูบอกเลยมือช่างเป็นของกูคนเดียว
ที่นี่คือที่ของกู
กูไม่สนใจกูหาพี่เอก่อนเลยกูบอกเลยเฮ้ย
กูไปละ
พี่เอดีกว่า
อุ้ย
ไปแล้วสัตว์ เฮ้ยกูมาก่อนกูมาก่อนก็อีกูไอ้สัตว์กูถึงก่อน
มาก่อน กูมาก่อน
มึงอย่า
เฮ้ยหยุดไม่ต้องแย่งกันเอาไป
เอ็งมาจากสถาบันไหน
ผมมาจากซุมปลูพัฒนาครับ
เอ็งมา
ผมมาจากประหยัดชนครับ
เรามาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไร
ช่างคอมครับ
เรา
ผมมาช่างคอมเหมือนกันครับ
เอ้าช่างพี่รับคนเดียวนี่ในไลน์กรุ๊ปพี่ก็พิมพ์บอกไปแล้วนะ
ไม่สนใจแล้วผมมาก่อนผมมาก่อน
ผมมาก่อน ผมมาก่อน
ดูกล้องได้
ผมมาก่อน
ดูกล้องได้จบ
ผมเปิดประตูเข้ามาคนแรก
หยุดตอบคำถามกูได้กูให้เป็นเลยหนึ่งเดียวเท่านั้น
เออล้ำ
สบาย
เริ่มแบบ basic เลยนะง่ายๆเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมอะไรอย่างงี้พวกเองสองคนจะตอบกันได้หรือเปล่าที่ไหนมานะ
ผมจบประหยัดชนมาครับ
เองไง
จบซุมปุลุพัฒนาครับ
โอเคอย่างแรกก่อนนะถามเองก่อนอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มึงตอบไม่ได้มึงก็เป็น
อันนี้ที่ผมเรียนมาเนี่ยเขาเรียกว่าฮาร์ดดิสก์ครับเอาไว้เก็บข้อมูลครับ
เองไงพูดมา
มันคือแรม
โคตรมั่วเลย
มึงน่ะมั่ว
เอาไว้ก่อน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ SSD ครับหน่วยความจำ
SSD เองเรียกว่าอะไร
มันโง่ มันเรียก CPU ใช่
อย่างต่อไปอย่างสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นเก็บความรู้พื้นฐานแล้วนะ
นี่ง่ายง่ายใหญ่เลย
โอ้โห
ง่ายใหญ่เลย
Power Supply ครับตัวจ่ายไฟ
เองตอบว่า
มันคือชุดน้ำปิด2ตอน
พวกมึงสองคนนี่โง่กันมากเลย
เอา
มึงจบสายอะไรมานะ
ผมเรียนช่างคอมเลยครับ
มึงจบสายอะไรมา
ผมเรียนคอมตรง4 ปีเต็มเลยครับ
แล้วทำไมของแค่นี้ตอบกันไม่ได้อย่างของง่ายๆแค่เนี้ยเนี่ยอย่างง่ายๆเงี้ย
ฮาร์ดดิสก์
เออ
เองตอบว่าอะไร
โง่ผมตอบแรม
พวกมึงสองคนนี่โง่มากเลยนะไม่สมควรที่จบคอมมาเลยนะของง่ายๆเนี่ย
เอา พี่ว่าเอ้ย
M.2 Storage เนี่ยพวกมึงไม่รู้จักกันเหรอวะฮะ
ผมเรียนมามันเป็นฮาร์ดดิสก์เหรอพี่
เอางี้มึงไม่ต้องเถียงกันแล้วเอางี้พี่จะรับพวกเองสองคน
ใช่
เป็นช่างใช่ไหมพี่
เป็นช่างใช่ไหมพี่
เปล่าเป็นพ่อบ้าน